ความคาดหวังต่อนาวิกโยธิน ยุทธการตราดพิฆาตไพรีที่ผ่านมา รบเพื่อจัดการเขมรที่บุกลุกเขตแดนไทยในวันนั้น ผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่รวมทั้งตัวผมด้วยไว้ใจ ทัพเรือหรือนาวิกโยธินไทยครับ เพราะจากข่าวที่ปรากฏมีการปะทะกันช่วงเช้า ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ว่ามีการปะทะกันไม่มากในเขตบ้านชำราบ และทหารเขมรถอยทัพออกไป จากความเข้าใจ คนไทยส่วนใหญ่เข้าใจว่า นาวิกโยธินเราผลักดันทหารเขมรออกนอกเขต ตามแผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ที่กองทัพไทยยึดถือ เหตุการณ์ปะทะวันนั้นจากข่าวเราคนไทยคิดว่าเขมรเข้ายึดแผ่นดินไทยเราเฉพาะเขตบ้านชำราบเท่านั้น แต่เมื่อทราบจากการแถลงข่าวของทางกองทัพเรือว่าเขมรเข้ามาในเขตอ้างสิทธิตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ตามแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน คำถามถึงกองทัพเรือครับ ถึงนาวิกโยธินไทยครับ ท่านยึดถือแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน หรือยึดตามนักการเมืองขายชาติ พวกท่านจะเดินตามนักการเมืองไทยที่มีเจตนายอมเสียดินแดนให้เขมรแลกกับผลประโยชน์ส่วนตัวหรือพวกพ้องหรือครับ ด้วยความเคารพครับ มันตะลึง งง เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากครับ จากการได้ทราบข่าวถึงการเสียดินแดนไปมากถึง สิบเจ็ด จุด มันหมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่า ท่าน ท่าน นาวิกโยธิน ปล่อย ประ ละเลย ได้ถึงขนาดนั้นหรือครับ ด้วยเหตุ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ตามที่ท่านแถลงข่าวครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เป็น เอ็ม โอ ยู ขายชาติที่นักการเมืองขายชาติจัดทำขึ้น และแนบท้ายด้วยแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน แผนที่ที่ไทยเราเสียเปรียบ หน้าที่หลักของทหารคือการปกป้องแผ่นดินครับ ผมคิดว่า เอ็ม โอ ยู หรือข้อตกลงใดๆ ที่ทำให้ไทยเราต้องเสียดินแดน พี่ทหารจะยอมเขาตามนั้นหรือครับ แผ่นดินสยามนี้บรรพบุรุษได้เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต เข้าแลกไว้ และเหลือไว้ถึงรุ่นเราแค่นี้แล้วครับ ความคาดหวังต่อนาวิกโยธินไทยครับ หากว่ามีเหตุปะทะเกิดขึ้นในคราวหน้า นั้นเป็นหน้าที่หลักของพวกท่านแล้วครับ สิบเจ็ด จุดที่เขมรมันลุกเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ สมัยไหนไม่สำคัญแล้วครับ ตอนนี้เป็นภาระเป็นหน้าที่ของพวกท่านแล้วครับ หน้าที่ผลักดันเขมร กองทัพเขมรที่เข้ามาบุกลุกแผ่นดินไทยเราตามแผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น เป็นอย่างน้อยครับ นั้นเป็นความหวังของคนไทยทั้งประเทศครับ ต่อพวกท่านครับ ไม่ว่าทหารรุ่นพี่ที่ฟังที่เชื่อนักการเมืองไม่ปฏิบัติการผลักดันเขมรออกไป หรือเป็นการทิ้งปัญหาไว้กับให้กับท่านทั้งหลายแล้วครับ แต่หากเรามองอีกแง่มุมหนึ่ง การกู้คืนแผ่นดินไทยกลับมา เป็นเกียรติยศของการรับราชการทหารของพวกท่านอย่างยิ่ง เป็นเกียรติยศแก่นาวิกโยธินไทยเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทำหน้าที่นี้แทนคนไทยครับ ด้วยความเคารพต่อทหารหาญทุกท่านครับ สยำกุก สิบเก้า กย หกแปด ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และสามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง Facebook TikTok และ YouTube สยำกุกครับ